ให้ดูอะไหล่ KR ที่ว่าเราจัดเซตให้นะครับ เป็น KR คันสีน้ำเงิน KR สีน้ำเงินนะ ทีนี้มาดูกันว่าอะไหล่ที่เราทำไปแล้วมีอะไรบ้าง มาดูใกล้ๆก่อนครับ อย่างแรกเลยคือ ตัวแข้งเครื่องมีการยิงทรายมาใหม่นะครับ นี่ยิงทรายมาทุกจุดเลย นี่ยิงทรายน้ำสะอาดสะอาดนะครับ นี่ทั้งซ้ายทั้งขวาสะอาดเนียนๆด้านในนี่ฮะเนียนๆเลย ด้านในตัวนี้ทำเบ้าเบริ่งนะทำเบ้าเบริ่งใหม่นะครับ แล้วก็เบริ่งที่เสียเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่ทุกลูกนะฮะข้างในก็เปลี่ยนนะครับ มันดูข้างในเนี่ยมองไม่เห็นแต่ผมเปลี่ยนให้ นะ แล้วก็มาที่ด้านคลัตช์นี่ยังไม่มีอะไรแตะต้องนะครับ แล้วก็มาตรงที่ เสื้อเลยหัวใจหลักนี่ตีปอกใหม่นะครับ ตัวนี้มีรับประกันนะครับ ตีปอกอย่างดีนะครับ นี่ลูกสูบใหม่นะครับ ลูกสูบใหม่ น็อตข้อเหวี่ยงหนึ่งคู่เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแหวนลูกสูบนะครับ แหวนแท้นะครับ สลักเบริ่งแท้ O-ring ฝาวาล์วO-ring ฝาสูบนี่ O-ring เสื้อสูบอันนี้ O-ring เสื้อสูบอันนี้ O-ring ฝาสูบ สลักกิ๊บล็อกใหม่นะอันนี้ซีลจานไฟอันนี้เบริ่งข้อเหวี่ยงนะครับ แท้นะครับอันนี้ซีลจานไฟนะครับแล้วก็นี่พวกลีดอันนี้ก้านสูบนะก้านสูบนี่ใหม่นะเบริ่งใหม่บิ้วใหม่หมดนะครับนี่เจียหลังผ่าหลังให้เรียบร้อยนะครับ สูตรก้านแท้นะครับ ตัวนี้ก้านแท้ แล้วก็มีพวกระบบคลัตช์นี่เดี๋ยวเราติดเครื่องดูก่อนหัวเทียนปั๊ม 2T ทุกอย่างปกติดีคาบูจะไล่ลูกเดิมนะครับ อันนี้อะไหล่เดิมที่เปลี่ยนไปนะนี่อะไหล่เดิมที่ถอดออกมานี่อยู่ตรงนี้หมดทุกอย่างเลยนะแล้วก็มาอันนี้เป็นอะไหล่ชิ้นส่วนเบื้องต้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่ท่อนี่เดี๋ยวเราจะส่งไปทำรอยบุบใหม่นะคันนี้เดี๋ยวจะประกอบเครื่องแล้วก็เดี๋ยวรอเรื่องของ สรุปเรื่องของชุดไฟนะครับ ถ้าเงินเหลือเราจะหาชุดไฟแดดให้เลย แต่ถ้าเงินไม่เหลือเราก็เดี๋ยวเซตตามนี้นะอันนี้ตามที่คุยกันไว้กับลูกค้าเนี่ยเสร็จไปประมาณ หมื่น 20,000ประมาณนี้เราลองมาดูแล้วกันอันนี้เสื้อเดิมนะฮะตีปอกใหม่แต่ตีอย่างดีเลยนะครับตีอย่างดีเลย เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นคลิป ประกอบและฟังเสียงท่อกันนะฮะฝากติดตามด้วยแล้วกันฝากถึงเจ้าของรถด้วยแล้วกันนะว่า จะส่งงานก่อนเดือนบวชนี่แหละไอ KR คันนี้อยู่ที่เรามานานแล้วนะครับ ตามนั้นนะก็ใครที่จะเอารถมาทำกับที่ร้านเนี่ยช่วงนี้ต้องรีบหน่อยนะเป็นโปรโมชั่นเดือนบวชเพราะว่าเดือนบวชนี่บอกตรงมีรถเยอะมากนะครับตามนี้เลยนะ KR 150 เดี๋ยวเจอกันครับ หลังจากนี้เป็นคลิปสตาร์ทรถ โอเคนะครับผมช่างแฟลตยะลาเดี๋ยวฝากติดตามคันหน้าด้วยสวัสดีครับผม